สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel นะครับห่างหายจากการรีวิวเครื่องเล่นวีดีโอเทปไปนานทีเดียวนะครับ วันนี้ ผมได้เจ้า ซัมซุงมาหนึ่งตัวนะครับ คุณผู้ชมครับเป็น ซัมซุง วิดีโอเทป VHS นะครับเป็น SAMSUNG SV-D หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี นะครับเป็นเครื่องเล่นวีดีโอเทป VHS นะครับ สภาพนี้ก็เก่าเก็บนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่ผมไปรับซื้อมาเขาเก็บไว้นะครับ คุณผู้ชมเก็บไว้นานนะครับ จนคุณผู้ชมก็คิดดูนะครับว่าเก็บไว้นานแค่ไหนนะครับ สายไฟโดนโดนหนูแทะนะครับ จะต้องตัดออกแล้วก็ต่อสายใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันนะครับ คุณผู้ชมครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้อะไรครับนี่อสรพิษ อสรพิษ ไร้ขานะครับ เป็นน่าจะเป็นสารคดีนะครับอ่ะมาลองใส่เข้าไปดูนะครับ คุณผู้ชมครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นานๆทีจะมีมาทีหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ครับนี่ครับมาแล้วครับ เป็นหัวม้วนเลยนะครับ แบบนี้ มีระบบ tracking ด้วยนะครับ tracking ทำให้ภาพ ที่เล่นอยู่เต้นๆหรือไม่ชัดนะครับทำให้ภาพชัดขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นมัน มัน tracking อยู่นะครับ คุณผู้ชม นี่คือเครื่องเล่นวิดีโอเทปซัมซุงนะครับ เป็น เจ้า Samsung SV นะครับ SAMSUNG SV-D หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี นะครับ คุณผู้ชมครับ ก็รอสักครู่นะครับ เพิ่งใส่ม้วนเข้าไปนะครับ เป็น title ของม้วนนะครับ มือถือภาพมือถือไม่ค่อยโฟกัสนะครับ รอสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก็คงมานี่ครับ จะมาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ นี่มาแล้วครับ โอ้โห สภาพนี้แบบมอมนะครับ แต่ก็ยังคงใช้ได้นะครับ คุณผู้ชม ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ นานๆทีมาทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ปัดฝุ่นไม่ได้ขัดเกลาอะไรเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับดำๆแบบนี้นะครับดำๆปีแบบนี้ แต่ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยว ไปทำธุระมาเย็นๆว่างๆผมจะมาปัดมาขัดมาเกลาให้มันสวยงามขึ้นนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ด้านหน้านี่ก็ยังถือว่าอ่าสวยงามอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับดูนี่ครับ ข้างหน้านี่ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับ เป็น long life ด้วยนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็เป็นหัวอ่านเพชรด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวเพชรนะครับ diamond นะครับ อ่านี่ครับ เป็นซัมซุง ซัมซุง VHS นะครับ หรือว่าเจ้า Samsung วิดีโอเทปนะครับ SV D หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี นะครับ เครื่องด้านหน้าสีทองนี่ยังคงสวยงามนะครับ แต่ด้านหลังก็ ดำหน่อยนะครับ เก่าตามสภาพนะครับ นี่ครับ เป็นสารคดีนะครับม้วนวิดีโอเทปสารคดีนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นระบบโมโนนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่สเตอริโอนะครับนี่ครับสองสายใช้สีเหลืองเป็นสัญญาณภาพนะครับ สีขาวเป็นสัญญาณเสียงนะครับ เป็น audio กับวิดีโอแค่นั้นเองนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Samsung Video Tape VHS Samsung SV-D หนึ่งศูนย์ศูนย์ จี ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ
สัตว์ที่ต่อสู้กัน มักจะเกิดจากเหตุผลสามประการคือ หนึ่ง
นี่ครับ
แย่งชิงอาหาร สอง ที่อยู่อาศัย
ก็ถือว่า
และสาม
เป็นของเก่าหายากนะครับที่
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น
ยังคงใช้งานได้ปกติแล้วก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เพื่อความอยู่รอด และสืบเผ่าพันธุ์ต่อไป แต่ทว่าผู้นี้ไม่ใช่ มันเกิดมาเพื่อเป็น อสรพิษไร้ขาปะทะเพชฌฆาต
อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง
บทบรรยายและยิ่งบรรยาย
อ่า stop นะครับ stop แล้วก็ eject เอาม้วนออกมานะครับคุณผู้ชมนี่ครับ การโหลดม้วนเข้าม้วนนี่ยังคงนิ่มนวลใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ